ซนอ่ะ
เอาแล้ว เอาตากล้องลุย
อะไรวะการนี้
เอาแล้วเร็ว
น้ำแข็งมันลื่นโอ้
เร็ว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 
ย
ทุกคนเสียว
เร็วๆดิถ่ายดิ
เร็วๆสิวะโอ้
เฮ้ย ทุกคนเสียวไปหมดแล้วนี่
อะไรวะ
อ๋อเร็วเร็วเร็ว
มันลื่น
กางแขนใหม่ ไม่มี
พอแล้ว
ฮะ
ต้องเอากว้างด้วยกว้าง
ไปลงรีบลงมารีบลงมาเลย
ทุกคนเสียวไส้
อะไรไม่รู้
ก็ไม่ได้สูงเท่าไหร่หรอก
โหแค่
โห
ถ้าลื่นไปก็
แค่สองพัน
มันลื่น มันลื่นนะรู้เรื่องไหมอะ
ครูวนา
ชุดใหญ่มาเลยเว้ย
ครูวนา
อ่ะดูดู
ครูวนาดุแล้ว
ยังไม่รู้อะไร
แม่ดุแม่ดุ
ทำอะไรไม่รู้นะยังไม่ลงมา
ทำไม
ไม่จบ
ดื้อชะมัดเลย ให้มาหยมมาแล้ว
แม่ตีแล้ว
ระวังลื่นเราออกพี่ปอมพี่ปอมก็ระวังนะ
ลงมาได้ยังไงนะ
อย่าอย่าอย่านั่นมากนะพี่ปอม
แม่ มารับหน่อย
โอ้
แม่ลงไม่ได้ครับมารับหน่อย
จริงปะเนี่ย
พูดจริงเปล่า
แม่งอน
จริงปะเนี่ย
จริงไม่จริงหรอก
แม่งอนอ่ะ
ไม่จริงหรอก ค่อยๆลงมา
อย่าโดดนะลื่น
หันหลังอ่ะ
โอ้ย ทำคนเขียวหมด เอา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 
เอ้ย
แอะแอะ
ถ้าไม่ได้รูปนะ
แม่ร้องแล้ว
เนี่ยจัดการไม่ไม่
แม่ร้องอันนี้ไม่มี
ทุกคน ทุกคนแบบ
แม่ก็งอนอ่ะถ่ายรูป
เอาไปเลย
อ่ะ
แม่
แม่งอนแล้ว
แม่งอนละอ่ะ
นี่
คุณครูวันนาตี
เอากิ่งไม้น่ะตี
เราที่เป็นข่าวในไทย ร่วงตกเขา
เออ ใช่
น่ากลัว
งอนแล้ว
หล่นไหมหล่นไหม
ทำไม
เดินมาก ร้อนว่ะ
เจอไปที่เกาะน้ำนี่แหละ
เอาค่ะ
ชีวิตมันเริ่มตรงนี้